ทะเลเงียบจังเลย ทุกครั้งที่มนมีเรื่องไม่สบายใจนะคะ มนก็จะไปทะเลนะคะ ไประบายเล่าความรู้สึกแล้วก็ตะโกนให้ทะเลฟังนะคะ เมื่อสบายใจแล้วมนก็จะกลับมาที่บ้านเพื่อมาสู้ชีวิตต่อนะคะ แล้วมนก็ท่องไว้เสมอ เข้มแข็งมีสติและก็อดทนนะคะ ไม่มีคนเลย คนไปไหนกันหมด เงียบจังเลย Welcome to Mallorca ค่ะ เงียบจังเลย ไม่มีคนเลยนะคะ มีมนแค่คนเดียว คนไปไหนกันหมดนะคะ ทะเลน้ำใสและสวยมากเลยนะคะ ปกติตอนช่วงนี้นะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยว เต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ตอนนี้โควิดนะคะ ไม่มีคนเลยนะคะ ตอนนี้มนอยู่ทะเลคนเดียวนะคะ คนเดียวเลยจริงๆนะคะ ได้ยินแต่เสียงน้ำเสียงทะเลนะคะ ตอนนี้ร้านอาหารและโรงแรมยังไม่เปิดนะคะ ที่มีเปิดก็จะมีร้านกาแฟ ร้านอาหารที่เทคเอา a y เล็กๆนะคะ ปลาตัวเล็กตัวน้อยเต็มไปหมดเลยนะคะ ปลาไปนู่นแล้วนะคะ ทะเลเหงาไหม เหงาจังเลย เงียบมากเลยนะคะ มีแค่มนอยู่คนเดียวนะคะ เดินไปเดินมานะคะ จะอยู่กันยังไงเอ่ย กลับบ้านก็ไม่ได้ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้โควิดไปด้วยกัน เจอกันคลิปหน้านะคะ